กระทรวงศึกษาธิการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รมช.แรงงานและรมช.เกษตรและสหกรณ์มอบหนังสือรับรองความรู้ความสามารถ รมช.มนัญญาลงพื้นที่ขับเคลื่อนการทำเกษตรอินทรีย์ที่จังหวัดอุบลราชธานี OTOP มนต์เสน่ห์วิถีของดีอุบลราชธานี เทศบาลนครอุบลราชธานีลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากระดับน้ำที่สูงขึ้นติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ กระทรวงศึกษาธิการได้รับพระราชทานผ้าพระกฐิน พร้อมทั้งเครื่องอัฐบริขารและเงินถวายเป็นพระราชกุศล จำนวนทั้งสิ้น สองล้านสี่แสนเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาท สามสิบแปด สตางค์ ณ วัดศรีอุบลรัตนาราม จังหวัดอุบลราชธานี กระทรวงศึกษาธิการได้รับพระราชทานผ้าพระกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้จัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ณ วัดศรีอุบลรัตนาราม พระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายสุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ หน่วยงานการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี รวมทั้งประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน พร้อมทั้งเครื่องอัฐบริขาร และบริจาคเพื่อสมทบเป็นปัจจัย รวมทั้งสิ้น สองล้านสี่แสนเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาท สามสิบแปด สตางค์ ในการนี้นายทัศพล เรืองศิริ ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดอุบลราชธานี นำผู้บริหารการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอ ข้าราชการครู บุคลากรเข้าร่วมพิธี เข้าร่วมงานขบวนแห่พระพระกฐินพระราชทาน และเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยสำหรับผู้เข้าร่วมพิธีต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีการตรวจวัดอุณหภูมิ สวมใส่หน้ากากอนามัย เพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานทุกคนปลอดโรคและปลอดภัย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน ร่วมมอบหนังสือรับรองความรู้ความสามารถและสมุดประจำตัวให้กับผู้ประกอบอาชีพช่างเครื่องปรับอากาศในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็กและช่างไฟฟ้าภายในอาคารค่ะ ที่ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเจ็ด ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และศาสตราจารย์นฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานร่วมมอบหนังสือรับรองความรู้ความสามารถมอบหนังสือรับรองความรู้ความสามารถและสมุดประจำตัวแก่ผู้ประกอบอาชีพในลักษณะงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะสำหรับการมอบหนังสือรับรองความรู้ความสามารถและสมุดประจำตัวในครั้งนี้เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเจ็ดอุบลราชธานีได้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานประเมินรับรองความรู้ความสามารถและจัดทำสมุดประจำตัวผู้เข้ารับหนังสือรับรองจำนวน สามสิบ คนและสมุดประจำตัวจำนวน สิบ คนดังนี้สาขาช่างเครื่องปรับอากาศในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็กระดับหนึ่งจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่งช่างไฟฟ้าจำนวน สาม คน ผู้ยื่นคำขอมีสมุดประจำตัวจำนวน สิบ คน ซึ่งปัจจุบันกระทรวงแรงงานประกาศให้สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารเป็นสาขาแรก สาขาช่างเครื่องปรับอากาศในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็ก และสาขาช่างเชื่อมเพื่อประเมินทำการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ประเมินรับรองความรู้ความสามารถ เพื่อวัดทักษะวัดความรู้วัดประสบการณ์ หรือความสำเร็จในการประกอบอาชีพและคุณลักษณะ ส่วนบุคคลให้สามารถประกอบอาชีพได้อย่างปลอดภัยและถูกต้องตามกฎหมายด้านศาสตราจารย์นฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวให้โอวาทผู้ที่รับมอบหนังสือรับรองความรู้ความสามารถว่าการพัฒนาทักษะฝีมือเป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งต่อแรงงานในปัจจุบันที่ต้องพัฒนาทักษะฝีมือตนเองอยู่เสมอเนื่องจากเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและต้องปรับรองรับวิถีใหม่ New Normal หลังพบกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รูปแบบการเรียนและการประกอบอาชีพจึงเปลี่ยนแปลงไป ตลอดจนเกิดอาชีพใหม่ขึ้น ดังนั้นจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเรียนรู้ตลอดเวลาทางด้านความรู้และทักษะฝีมือให้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านการฝึกอบรมที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานให้มีคุณภาพรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมาย การยกระดับมาตรฐานฝีมือแรงงาน เพื่อให้ได้รับค่าจ้างอย่างเป็นธรรม โดยผ่านกระบวนการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ
แล้วก็เป็นสี แล้วก็สามารถเลือกสีได้ว่าเราอยากจะพ่นสีแบบไหน นะครับ ตัวนี้เราก็จะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขับเคลื่อนการทำเกษตรอินทรีย์พบปะกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่มันสำปะหลังอินทรีย์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เก้าชนิดนี้นะครับ เราผลิตแล้วก็นำปลายทาง
นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีรับฟังบรรยายสรุปของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สี่จังหวัดอุบลราชธานี สวพสี่ อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีและได้กล่าวภายหลังการรับฟังบรรยายสรุปในเรื่องของภารกิจการดำเนินงานการทำเกษตรมันสำปะหลังอินทรีย์ที่ผ่านมาและแผนการดำเนินงานในอนาคตมีแผนสร้างและขยายเครือข่ายพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังอินทรีย์ไปยังจังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดยโสธรทั้งปัจจัยการผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์ด้วยเทคโนโลยีต่างๆการตรวจรับรองการจัดทำแปลงมันสำปะหลังอินทรีย์ให้ได้มาตรฐานซึ่งสอดคล้องกับแผนงานตามยุทธศาสตร์เกษตรอินทรีย์ขับเคลื่อนพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังอินทรีย์ในจังหวัดอุบลราชธานีกว่าหนึ่งล้านไร่และได้รับฟังการรายงานปัญหาโรคใบด่างในมันสำปะหลัง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าความสำเร็จของการทำเกษตรอินทรีย์ลดการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคและพื้นที่การเกษตรจะทำให้เกษตรกรที่สามารถผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์ได้ตามมาตรฐานจะได้ราคาตันละ สี่พัน บาทในขณะที่ผลิตมันสำปะหลังทั่วไปจะได้ราคาเฉลี่ยตันละ สองพันห้าร้อย บาทราคาขายต่อตันเพิ่มขึ้นร้อยละ หกสิบสองจุดห้า โดยมีประเทศคู่ค้าแป้งมันสำปะหลังที่สำคัญคือสหรัฐอเมริกา ยุโรป จีน เกาหลี และญี่ปุ่นซึ่งสอดคล้องกับนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรโดยเสริมสร้างความภาคภูมิใจและความมั่นคงในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมซึ่งเกษตรกรผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์มีรายได้เพิ่มมากกว่าการผลิตในระบบทั่วไปเนื่องจากราคารับซื้อสูงกว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทต่อกิโลกรัมส่งเสริมการทำเกษตรกรรมยั่งยืนให้เห็นผลในการปฏิบัติซึ่งกลุ่มเกษตรกรผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์เป็นเกษตรกรรมยั่งยืนรูปแบบหนึ่งที่ได้รับรองมาตรฐานอินทรีย์ Organic Thailand เอ็น โอ พี และ อี ยู Organic พัฒนาองค์ความรู้ของเกษตรกรสู่เกษตรกรมืออาชีพสร้างความเข้มแข็งและเชื่อมโยงเครือข่ายของเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรจากเดิมผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์พื้นที่ สี่ อำเภอในจังหวัดอุบลราชธานีคือพิบูลมังสาหาร วารินชำราบ นาเยีย และสว่างวีระวงศ์ปัจจุบันได้ขยายไปสู่เกษตรกรในพื้นที่เพิ่มเป็น สาม จังหวัด ได้แก่อุบลราชธานี ยโสธร และอำนาจเจริญ รวม สิบหก อำเภอ เกษตรกร เก้าร้อยหกสิบห้า ราย พื้นที่รวม ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไร่ และขับเคลื่อนการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันภาคเกษตร ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมโดยส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัย เทคโนโลยี และนวัตกรรมด้านการเกษตรสนับสนุนองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีการผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์ ด้านพันธุ์ การปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยหมักแบบเติมอากาศ การอนุรักษ์และบำรุงดินด้วยการปลูกบ่อเทืองระหว่างร่องปลูกมันสำปะหลัง การแช่ท่อนพันธุ์ด้วยปุ๋ยชีวภาพ พี จี พี อาร์ สาม การกำจัดวัชพืชแบบติดรถไถเดินตาม การให้ความรู้ด้านมาตรฐานการผลิตอินทรีย์ ทำให้เกษตรกรมันสำปะหลังอินทรีย์มีผลผลิตเฉลี่ย สี่จุดห้า ตันต่อไร่ สูงกว่าค่าเฉลี่ยการผลิตมันสำปะหลังทั่วไปของจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้ผลผลิต สามจุดห้า ตันต่อไร่ มีการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ การเกษตรและเชื่อมโยงข้อมูลอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำฐานข้อมูลเกษตรกร และส่งเสริมการนำงานวิจัยเทคโนโลยี และนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ งานวิจัยของกรมวิชาการเกษตร และกรมพัฒนาที่ดิน ได้นำลงสู่ศูนย์การเรียนรู้เพื่อเป็นจุดศูนย์กลางองค์ความรู้ที่ส่งถึงพื้นที่ และจะมีการอบรมเกษตรกรต้นแบบที่เป็นเครือข่ายการผลิตที่ศูนย์ เพื่อนำไปปรับใช้และเป็นต้นแบบในพื้นที่ นอกจากนี้สำนักวิจัยและพัฒนาเกษตรเขตที่ สี่ จังหวัดอุบลราชธานียังมีแผนจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้การผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์ ให้ครอบคลุมพื้นที่ทุกอำเภอ มีการพัฒนาโรงปุ๋ยหมักเติมอากาศด้วยนวัตกรรมใหม่ ให้สามารถลดเวลาในการหมักและพัฒนาให้สามารถผลิตปุ๋ย ให้เพียงพอกับพื้นที่ผลิตพืชอินทรีย์ ซึ่งจะสามารถลดต้นทุนด้านปุ๋ยลงถึงร้อยละห้าสิบ พัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับการผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์ ด้านเครื่องจักรกลและเครือข่ายการใช้เครื่องจักรกล และมีเครือข่ายการผลิตชีวภัณฑ์ ตัวห้ำ ตัวเบี้ยน เพื่อลดต้นทุนในการป้องกันกำจัดโรคและแมลง โดยเฉพาะใบด่างมันสำปะหลัง ทั้งนี้เกษตรกรเริ่มกลุ่มปลูกมันสำปะหลังอินทรีย์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยได้รับการสนับสนุนเทคโนโลยีการผลิตและการอบรมจากหน่วยงานภาครัฐ และกลุ่มบริษัทอุบลไบโอเอทานอล เนื่องจากมีความต้องการแป้งมันสำปะหลังอินทรีย์ เพื่อจำหน่ายในตลาดสหรัฐอเมริกา สองหมื่น ตันแป้ง ซึ่งต้องใช้พื้นที่การผลิตประมาณ สองหมื่น ไร่หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนจึงร่วมบูรณาการพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่รัศมีรอบโรงงานของบริษัทเป็นพื้นที่ สี่ อำเภอในจังหวัดอุบลราชธานี ได้แก่อำเภอพิบูลมังสาหาร วารินชำราบ นาเยีย และสว่างวีระวงศ์จึงเกิดเป็นโรดแมปการผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์ของจังหวัดอุบลราชธานี และนำไปสู่แผนจังหวัดและแผนภาคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ที่รักษาดูแลสุขภาพเนี่ยเขาใช้สมุนไพรรับสิ่งที่เป็นของประเทศไทยเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินไปได้ด้วยกัน
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP มนต์เสน่ห์วิถีของดีอุบลราชธานี และกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสอง อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร และอำนาจเจริญ นายสุประสิทธิ์ กอเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายคมกฤษ ฉินชนะ พัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมพิธีเปิดงานมนต์เสน่ห์วิถีของดีอุบลราชธานี และกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสอง ภายใต้โครงการเสริมสร้างศักยภาพและการค้าการลงทุนของกลุ่มจังหวัดเชื่อมโยงอาเซียน กิจกรรมประชาสัมพันธ์จัดแสดงและเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนายกระดับที่ลานลูกยางลิ้วลมชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานี นายสุประสิทธิ์ กอเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า OTOP ในวันนี้ เป็นกิจกรรมส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์ OTOP ของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสอง ครั้งที่สอง โดยเป็นการนำสินค้าของผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ของดีของเด่น จากจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดยโสธร และจังหวัดอำนาจเจริญ ให้ได้เลือกชมเลือกซื้อจำนวน ห้าสิบสาม บูธ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่นำมาจำหน่ายนั้นมีหลากหลายผลิตภัณฑ์ และมีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น ได้แก่เครื่องประดับ ผ้าฝ้ายทอมือ ผ้าไหมยกดอก ผ้ามัดหมี่ ผ้าขาวม้า หมอนขิด หมูยอ ข้าวสมุนไพร เครื่องดื่ม รวมทั้งสินค้าอื่นๆอีกมากมาย ภายในงานมีกิจกรรมส่งเสริมการขาย การจับฉลากรางวัลชิงโชคแก่ผู้เข้าร่วมงาน กิจกรรมสินค้านาทีทอง การแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังทุกวัน นำโดยหญิงทิติการ เต๋าภูศิลป์ เอิ้นขวัญวรัญญา ตรีชัยนรงค์ และสาวแย้เจติยา และการแสดงศิลปวัฒนธรรมอีสานบนเวทีโดยงานมีการแสดงสินค้า OTOP มนต์เสน่ห์วิถีของดีอุบลราชธานีกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสอง เปิดจำหน่ายระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง และ สาม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานี
ไหนๆเราก็เจอ ว่าตู้บนชั้นสาม
เทศบาลนครอุบลราชธานีลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากระดับน้ำมูลที่เริ่มสูงขึ้นค่ะที่ชุมชนวังแดง
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายศักดิ์เลรุ่งประดิษฐ์รองนายกเทศมนตรีลงพื้นที่ชุมชนวังแดงเพื่อตรวจสอบและให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากระดับน้ำมูลที่เริ่มสูงขึ้นทางนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจรวมทั้งติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานียังได้ย้ำเตือนประชาชนให้อพยพคนชราสตรีและเด็กรวมทั้งผู้ป่วยติดเตียงเพื่อความปลอดภัยเตือนให้ระมัดระวังสิ่งของที่มีค่ารวมทั้งระวังสุขภาพโรคที่มากับน้ำและสั่งการให้เจ้าหน้าที่ติดตามดูแลอย่างใกล้ชิด สำหรับชุมชนวังแดงมี เจ็ด ครอบครัวที่ต้องดำเนินการอพยพ ส่วนครอบครัวที่อยู่ในบริเวณโดยรอบเพื่อความปลอดภัย ให้ดำเนินการขนย้ายข้าวของไว้ในที่สูง เนื่องจากคาดการณ์ว่าภายใน สองถึงสาม วันนี้ระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นอีก หกสิบ เซนติเมตร โดยจุดอพยพชั่วคราวทางเทศบาลนครอุบลราชธานีได้จัดเตรียมไว้บริเวณรอบห้วยม่วง ซึ่งเป็นจุดที่มีความปลอดภัยจากอุบัติเหตุการจราจร
เตรียมไว้ยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะทางเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะได้มาสำรวจตรงชุมชนวังแดงนะคะซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่กับติดกับตลิ่งแม่น้ำมูลนะคะซึ่งตอนนี้สถานการณ์แม่น้ำมูลก็กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่กับเพิ่มขึ้นสูงมากนักนะคะตอนนี้ก็ในแต่ละวันก็จะขึ้นอยู่ประมาณสิบเซนยี่สิบเซนนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยน้ำก็ขึ้นมาอีกประมาณยี่สิบกว่าเซนนะคะแต่ว่าทางชุมชนวังแดงนั้นก็เป็นชุมชนที่อยู่ติดกับ ตลิ่งแม่น้ำมูลนะคะก็ก็เริ่มเริ่มมีน้ำเข้าแล้วนะคะทะลักมาตามบ้านแล้วนะคะตอนนี้ก็มีความเดือดร้อนอยู่ประมาณเจ็ดครัวเรือนด้วยกันนะคะที่ทางเทศบาลเราจะต้องมาช่วยเหลืออพยพนะคะซึ่งในวันนี้นะคะก็มีทั้งทางนายกแอนเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะทางปภชลประทานจังหวัดนะคะแล้วก็รวมไปถึงทางพมจ.ด้วยนะคะที่เข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนนะคะเพื่อที่จะช่วยขนย้ายขนของขึ้นนะคะเพราะว่าในสถานการณ์น้ำในตอนนี้เนี่ยเราก็ยังประมาทไม่ได้นะคะถ้าหากว่ามีฝนตกมาอีกก็เป็นไปได้ว่าน้ำก็อาจจะขึ้นเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะเพราะว่าจากวันนี้ไปประมาณ สามสี่ วันเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าฝนไม่ตกก็จะมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นมาประมาณสักประมาณหกสิบเซนนะคะจากที่เราได้ สื่อสารข้อมูลกันกับทางชลประทานนะคะแล้วก็แต่ถ้าหากว่ามีฝนตกหนักมาอีกนะคะก็มีโอกาสที่น้ำจะขึ้นสูงขึ้นมาได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่ประมาทเราก็เลยได้อพยพนะคะชุมชนนะคะชาวบ้านมีทั้งหมดเจ็ดครัวเรือนด้วยกันนะคะที่วันนี้ได้รับความเดือดร้อนน้ำเริ่มเข้าบ้านแล้วนะคะแล้วก็เริ่มขนของทางเทศบาลของเราก็ได้มีการเตรียมพื้นที่ในการจัดพื้นที่อพยพนะคะที่พักพิงให้กับผู้ผู้ผู้เดือดร้อนนะคะก็มีจำนวนเจ็ดครัวเรือนนะคะเราก็ได้เตรียมเต็นท์นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมเรื่องของระบบสาธารณูปโภคต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะคะน้ำนะคะแล้วก็ไปรวมไปถึงสุขาเคลื่อนที่ด้วยนะคะ
เราจะพาไปอพยพไปอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะสถานที่ที่เราดูไว้นะคะเป็นที่ที่ปลอดภัยก็คือตรงสวนสาธารณะห้วยม่วงนะคะอยู่อยู่ตรงถนนด้านบนนี้เองนะคะแต่ว่าในปีนี้เราเอ่อต้องดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะคะถ้าถ้าไม่ผู้เดือดร้อนไม่เยอะมากนะคะก็จะอยู่ข้างในสวนสาธารณะห้วยม่วงนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัยนะคะจาก อุบัติเหตุจราจรอะไรต่างๆนะคะค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัยกับผู้ที่อพยพไปค่ะ
ณ วัดบ้านหนองหินหมู่ที่ ห้า ตำบลโนนกลาง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี พระครูประภาสจันทคุณ เจ้าคณะอำเภอสำโรง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายชินวัฒน์ทองปรีชาในอำเภอสำโรง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีทอดกฐินสามัคคีอำเภอสำโรง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีข้าราชการพนักงานลูกจ้างสมาชิกอส หัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธี ซึ่งได้ยอดจากการทำบุญจำนวนทั้งสิ้น สองแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นายมนตรีสุริยพันตรี รองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี พร้อมข้าราชการครู วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี เข้าร่วมเดินขบวน แห่เครื่องพระกฐินพระราชทานกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีการจัดแบ่งการเดินขบวนตามหน่วยงานทุกสถาบันพร้อมกัน ณ โรงเรียนอุบลวิทยาคม ก่อนจะเคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดศรีอุบลรัตนาราม เพื่อเริ่มพิธีทางศาสนาประเคนเครื่องบริวารผ้าพระกฐิน ทั้งหมดแด่พระเถระองค์ครอง ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติร่วมประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม แด่พระสงฆ์ร่วมกัน เทศบาลตำบลนาเยียขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง ในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ลำโดมใหญ่บริเวณท่าแข่งเรือเทศบาลตำบลนาเยีย นางเพ็ญพิษพลทรัพย์สิริเกษตรอำเภอสิรินธรร่วมประชุมการส่งเสริมการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังฤดูทำนาปีการผลิต หกสิบสามทับหกสิบสี่ โดยมีนางสุพรรษาสุขเทศรักษาราชการแทนเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการประชุมเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมการเพาะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีประกอบด้วยเกษตรอำเภอผู้แทนภาคเอกชนและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า คนณ ห้องประชุมพระพิรุณหนึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี บริษัทกิจตรงยามาฮ่าอุบลราชธานีจำกัดร่วมสนับสนุนการจัดโครงการอบรมแกนนำ Gen Z Gen Strong ให้กับโรงเรียนเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อใช้ในการอบรมแกนนำนักเรียนในการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนการเฝ้าระวังการเข้าถึงบุหรี่สุราและยาเสพติดรพสตบ้านหนองขุนเปิดให้บริการตามปกติและวันนี้ทางอสมได้เป็นพี่เลี้ยงพานักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์เดินสำรวจพื้นที่เขตรับผิดชอบของหมู่ สิบเอ็ด ตรวจสุขภาพเบื้องต้นและร่วมงานสู่ขวัญครูซึ่งย้ายมาใหม่และส่งตัวนักศึกษาฝึกสอนกลับรวมถึงสำรวจและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกณ ห้องประชุมพรหมวรราชชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีพลตรีสรชัชสุทธิสนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง และฝ่ายเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ร่วมประชุมการเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินต้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีสธ.ถวายผ้าพระกฐินพระราชทานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่อุบลราชธานียอดเงินร่วมทำบุญกว่า สองจุดสี่ ล้านบาท พิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกระทรวงศึกษาธิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดศรีอุบลรัตนาราม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยนายสุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธี มีผู้บริหารสธ.เข้าร่วม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้มียอดเงินบริจาคเพื่อสมทบเป็นปัจจัยรวมทั้งสิ้น สองล้านสี่แสนเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปดบาทสามสิบแปดสตางค์ ปิดตำนานสุดยอดพ่อพันธุ์วัวงามสายพันธุ์ฮินดูบราซิล เจ้ารัก แปด ล้าน จากไปอย่างสงบด้วยวัยเพียง สิบ ปี เวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีที่บ้านบอยอุบล ตำบลขุลุ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี สสชูวิทย์กุยพิทักษ์พรพันลบ ชูวิทย์ฟาร์ม ทำพิธีฝังศพ เจ้ารัก แปด ล้าน พ่อวัวพ่อพันธุ์ฮินดูบราซิล จากไปอย่างสงบด้วยวัยเพียง สิบ ปี เจ้ารัก เก้า ล้านเป็นวัวที่ให้ลูกดีที่สุดในเมืองไทย ซึ่งวันนี้ได้ปิดตำนานวัวพ่อพันธุ์ชื่อดังไปอีกหนึ่งตัว ประวัติศาสตร์วงการวัวงามเมืองไทยต้องจารึกไว้ในความทรงจำอีกครั้ง ขอเชิญชวนเข้าร่วมค่ายสร้างสรรค์นวัตกรรมอาหารประเทศไทย สองพันยี่สิบ ออนไลน์ นวัตกรรมจากมรดกภูมิปัญญาอาหาร และอาหารสำหรับชีวิตแห่งอนาคต เมืองนวัตกรรมอาหาร Food Innopolis สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดย เอฟ ไอ Accelerator ร่วมกับ Food Factor บริษัทในเครือบุญรอดเบเวอรี่ โอกาสพิเศษสำหรับนักเรียนนักศึกษาทุกสาขาวิชาที่สนใจในการสร้างสรรค์นวัตกรรมอาหาร ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอาหาร โภชนาการคหกรรมศาสตร์ และเทคโนโลยีชีวภาพ เกษตรศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ บริหารธุรกิจและการจัดการ การตลาดและการออกแบบ หรืออื่นๆ อาจารย์นักวิจัยผู้ประกอบการด้านอาหาร และผู้ที่มีความสนใจในการสร้างสรรค์นวัตกรรมอาหารมาร่วมเรียนรู้ เทรนด์อาหารโลก และการใช้ชีวิตในอนาคต มรดกภูมิปัญญาอาหารของประเทศไทย การแสวงหาโอกาสด้านนวัตกรรมอาหาร การสร้างคุณค่าให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าผ่านกระบวนการคิดเชิงออกแบบ รับชมพร้อมกันในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคมนี้เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท หกสิบ สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล สิบแปด บาท ห้าสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบ บาท สี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบลและเพจโสภณเคเบิลทีวีค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า สี่ แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ